อันนี้จะสังเกตนะคะว่ามันใช้ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันแข็งแล้วนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมยังอยู่กับป้าติ๋มป้าติ๋มสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
FC โดโด้ที่น่ารักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นยังเหมือนเดิมนะคะจะเป็นเมนูไข่อีกเมนูหนึ่งซึ่งครั้งที่แล้วป้าติ๋มทอดไข่แบบหนานุ่มวันนี้ป้าติ๋มจะทำแกงจืดไข่ ซึ่งไข่หนานุ่มวันนั้นป้าติ๋มได้ใส่หมูใส่วุ้นเส้นเข้าไป จากคลิปก่อนนะคะถ้าคนดูแล้วจะทราบว่า ทานแบบนั้นก็ได้หรือจะมาทำไข่แกงจืดไข่น้ำก็ได้ณวันนี้ในสต็อกตู้เย็นป้าติ๋มมีผักกาดขาวต้นหอมผักชี หมูที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะที่หมักกระเทียมพริกไทยรากผักชีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
ครับ
เอามาทำแกงจืด ได้อีกหนึ่งเมนู นะคะ
นี่ไงไข่
ค่ะค่ะ
จากคลิปก่อนหน้านี้อยู่นี่ครับ
นะคะส่วนผสมกระเทียมเจียวพริกไทยสำหรับโรยนะคะต้นหอมผักชีน้ำสต๊อกที่ป้าติ๋มได้ทำไว้นะคะเอามา ใส่แกงจืดนะคะ อันนี้เป็นสต๊อกหมูนะคะ ในนี้มีช่วงที่ต้มน้ำสต๊อกใส่เกลือไว้แล้วบางส่วนเพราะนั่นเค็มแล้วนะคะและหมูนี่ก็ปันได้หมัก ซอส บางส่วนแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดน้ำซุปเดือดนะฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ในไข่เจียวครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีวุ้นเส้นกับหมูสับ ทีนี้ใครจะใส่หมูสับหมูบดลงไปในนี้อีกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่บ้านใครนะคะผักอันนี้ผักกาดขาวที่มีอยู่ในตู้เย็นที่เราซื้อทิ้งไว้ก็มาใส่แกงจืดได้นะคะ เอาละค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะให้รอให้น้ำสต๊อกเดือดแป๊บหนึ่ง
ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปตอนทำไข่เจียวคอนโดนะฮะลองไปดูน่าจะอยู่ EP 1นะ
ค่ะมันจะต่อเนื่องกันนะคะว่าอยู่บ้านเมนูไข่มันทำอะไรได้หลายอย่างนะคะยำไข่ต้ม เดี๋ยวมีไข่ยัดไส้ไข่ดาวทรงเครื่องไข่พะโล้ไข่ตุ๋นมันทำไข่ทำได้หลายอย่างนะคะ
เมนูไข่
ค่ะ ค่ะเมนูไข่ สามัญประจำบ้านเลยค่ะบ้านไหน
แล้วก็ง่ายด้วยนะไม่ต้องมีฝีมือไม่ต้องบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่เคยทำกับข้าว
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่อนข้างจะหงุดหงิดมี
นี่แหละ
FC บางท่านโทรมาว่า ซื้อผักยังซื้อไม่ถูกแล้วทำแบบว่าจะทำยังไงเครียดมากในช่วงนี้บอกไม่ต้องเครียดค่ะไม่ต้องเครียด บ้านไหนที่ทำสะอาดแล้วก็อร่อยเป็นอันดับรองเราก็ต้องทำใจแต่บ้านไหนทั้งสะอาดด้วยอร่อยด้วยก็ถือว่าเป็นความ perfect ของบ้านไปโชคดีของสมาชิกไปนะคะเราก็ค่อยๆปรับตัวต้องอาศัยระยะเวลานานพอสมควรนะคะ
ใช่ ครับ ก็มาค้นหาสูตรค้นหากลเม็ดเคล็ดลับวิธีการที่เมนูของช่องโดโด้พาเที่ยวนี่แหละครับ
ค่ะค่ะ
ของป้าติ๋มนี่แหละ
ค่ะ มี FC บางท่าน โทรมาน้ำกะทิทุเรียนหน้านี้ <laughs> ถามน้ำกะทิทุเรียน ทานกันน้อยๆหน่อยนะคะเพราะช่วงนี้อยู่บ้านน้ำหนักขึ้นกันมากมาย โอเคนะคะน้ำแกงเดือดแล้ว
เรื่องน้ำสต๊อกอะไรต่างๆเนี่ยคลิปของป้าติ๋มก็มีแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดู playlist
อ่าฮะ
ครัวเพื่อนป้าติ๋มแล้วกันนะฮะ
ค่ะวันนี้ป้าติ๋มจะใส่หมูลงไปอีกหน่อยนึงนะคะเพื่อให้น้ำแกงหวานขึ้น นะคะ
นี่ถ่ายคลิปมา 4-5 คลิปแล้วฟ้าร้องหึมๆตั้งแต่คลิปแรก
มันจะมี depression เข้ามา 4-5 วันเนี่ยค่ะอาจารย์
เปล่าฟ้าร้องเนี่ยไม่ตกสักทีอ่ะ
ไม่ตกอาจารย์มันขู่เฉยๆร้อนมากมายอาจารย์
เราก็ร้อนอยู่เนี่ย
โอเคป้าติ๋มใส่แค่นี้พอนะคะ
ครับ แค่นี้ก็หอมแล้วพอน้ำซุปก็
ค่ะ
น้ำสต๊อกก็มีรสชาติอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ผักกาดขาวใส่ไปค่ะมันเดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่ผักกาดขาวไปผักกาดขาวเป็นอะไรที่สุกง่ายนะคะพอเดือดอีกแป๊บหนึ่งเราปิดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่เจียวที่เราใส่ไว้นะคะ
ไข่เจียวคอนโดไข่เจียวคอนโด วุ้นเส้นก็มีอยู่ในนี้แล้วนะเนี่ย
ย่ามีวุ้นเส้นอยู่นี้หรือว่าวุ้นเส้นเราจะใส่เอาเหอะใส่ยังไงก็
เอาตามสะดวกครับ
อร่อยหมดนะคะค่ะ
อยากดูข้างใน ตั้งแต่คลิปก่อนไม่ดูข้างใน <laughs> นี่ FC จะได้ตามมาดูคลิปนี้ว่าข้างในว่าหนาและเป็นไงสุกไม่สุก
อ่ะค่ะ ค่ะ ถ้าสมมุติก้อนนี้ใหญ่ไปเราผ่าครึ่งนะคะเดี๋ยวป้าติ๋มรีบไอ้นี่
อันนี้เดือด
นะคะถ้าใหญ่ไปอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเราก็ผ่าลงไปอีกแล้วแล้วแต่เราจะเอาขนาดไหนนะคะป้าติ๋มจะผ่า นะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยเขาชอบใส่ลงไปในนั้นเลยสำหรับป้าติ๋มชอบใส่ข้างนอกนะคะ
ข้างนอก
ค่ะ พอก่อนไหมแค่นี้ก่อน
แล้วหอมด้วย
ค่ะ ชีเนี่ยมันยังไงมันก็จะมีกลิ่นความหอมของมัน
ตอนนี้มัน2เท่าเลยนี่อยู่ในนี้ก็หมูกระเทียมพริกไทยรากผักชี
<laughs> ใช่ใช่ ป้าติ๋มติดเรื่องนี้มาก
แล้วก็ที่อยู่ในนี้ก็ที่หมูที่ปั้นไปก็เหมือนกันฮะก็คือหมูตัวเดียวกันที่ใส่ไข่นั่นแหละ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะที่เรา ถนอมอาหารไว้เมื่อคลิปก่อนๆนี้ไงคะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ ตักนะคะ ตักแกงจืดใส่
หรือ
ราด
ที่ใครถ้าใครที่ชอบแบบว่าใส่ลงไปให้มันเดือด
ค่ะใส่ลงไปชอบแฉะแฉะชอบแล้วแต่นะคะ
ให้มันน้ำมันเข้าไปอยู่ในไข
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
่ นี่โอ้โห เช้าเช้านะ
ค่ะ
น้ำ
โรยไปนะคะ
ร้อนๆ
ต้นหอมผักชีโรยไป พริกไทยหน่อยนะ โรยไปโอเค
หอมน่ากินน่ากิน โอ
ค่ะ
้
นี่นะคะได้แกงจืดอีกหนึ่งถ้วยนะคะ ทานร้อนๆอยู่บ้านนะคะทำทานเองง่ายๆค่ะ แกงจืดไข่น้ำนะคะใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะคะ โอเคนะ
เมนูง่ายๆฮะสำหรับคนที่อาจจะ
เมนูง่ายๆเลยค่ะ
อยู่บ้านนะช่วงนี้ต้องอยู่บ้านแต่ทำอะไรไม่เป็นก็นี่แหละ
ไข่น้ำ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมว่าอร่อยกินไม่เบื่อด้วยนะผมว่า
<laughs>
ครับ ส่วนเทคนิคเรื่องกระเทียมเจียวเรื่องไข่เรื่องอะไรนี่มีอยู่ใน EP ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อนๆก็ลองติดตามดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ป้าติ๋มครับตอนนี้ป้าติ๋มก็เมนู
ค่ะ
ที่ออเดอร์ตามสั่งก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะคะสั่งเข้ามาได้หรือไม่สั่งก็โทรมาปรึกษาอะไรถ้าป้าติ๋มตอบได้ป้าติ๋มก็ยินดีที่จะตอบให้นะคะ
นะฮะ ครับก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือว่าจะ
ค่ะ ค่ะค่ะโทรมาโดยตรงได้เลยนะคะ
ครับจะเข้ากลุ่มไลน์ก็อยู่ด้านล่างคลิปเนี้ยฮะ
ค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะแล้วแต่ค่ะแล้วค่ะแล้วแต่สะดวกนะคะเราไม่ได้ว่ากันแล้วก็แต่ช่วงนี้ดูแลสุขภาพ
ครับครับ
อยู่บ้านนะคะทำทานเองที่บ้านนะคะอย่างหงุดหงิด <laughs> บางคนแบบไม่รู้จะทำอะไรหงุดหงิดไปหมดเลยเราก็ตอบตัวเองก่อนนะคะว่าเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมนะคะดูแลในข้างศูนย์กรุงเทพค่อนข้างเยอะนะคะค่ะ
ครับ
ขอให้ FC โดโด ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวมทั้งครอบครัวและคนที่คุณรักด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณป้าติ๋มครับเจอกันคลิปต่อไปครับมาแล้วมาแล้วมาถึง
ค่ะ
สองแม่ลูกกำลังตั้งวงเตรียมจะกินข้าวก็เลยเอามาเสริมฮะ3อย่างของป้าติ๋มฟิวโดชอบเมนูนี้มากเลยแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้
อ่าให้อ่ะ
ผมจะชิมเองผมจะชิมเองเพราะผมอยากกินจืดๆวันนี้ผมจะไม่กินข้าวผมจะเอาเนี้ยของป้าติ๋มมา แต่ว่าครูตั๊กก็ อะไรเนี่ย
นี่อันนี้ของชอบที่ขาดไม่ได้เลย
มัน
ตำซั่ว
ไม่เข้ากับเมนูที่ผมจะชิมของป้าติ๋มนะฮะตำซั่วแกงจืด
ไม่เป็นไร ตำซั่วครูตักชอบ
อ่ะ งั้นปล่อยครูตั๊กไปเดี๋ยวนั้นแต่ว่า เดี๋ยว น้องตั๊กนะน้องตั๊กลูกป้าติ๋มเขาก็ชอบไหนเอา
นี่
present ตำซั่วหน่อยดิ
ตำซั่วแซ่บมากน้องตั๊กคิดถึงนะคะเนี่ยเผื่อด้วยลูกสาวอยู่ประเทศอะไรนะ
ลูกสาวป้าติ๋มอยู่เมืองนอก
รู้สึกจะเป็นนิวซีแลนด์มั้งตอนนี้น่าจะ
อยู่เป็นเกี่ยวกับทูตอะวนไปเรื่อย
หรือเนเธอร์แลนด์ วนไปเรื่อยน่าจะเนเธอร์แลนด์หรือนิวซีแลนด์นี่แหละประมาณนั้น
<laughs> ไม่รู้ไปประเทศไหน ก็ถามป้าติ๋มก็ถามป้าติ๋มกันเอาเองพี่โดก็ง่วนอยู่กับไข่ยัดไส้กับต้มยำละอ่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวผมจะชิมอันนี้บอกรสชาติครูตั๊กไม่เข้ากับของครูตั๊กเพื่อน ครูตั๊กบอกบายเพราะว่าจะกินส้มตำพี่โดโด้ก็ไปกินต้มยำละ น่าจะนัวมาก สดร้อนๆไข่เจียวเนี่ยเรียกว่าไข่เจียวคอนโดก็ได้คุณเพราะว่าเป็นแบบหนานุ่ม ป้าติ๋มมีวิธีเดี๋ยวคลิปออกแล้วคุณไปดูตอนต้นคลิปแล้วกันครับ
ป้าติ๋มไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
หอม เต็มปากเต็มคำ ใครที่ชอบกินแกงจืดเต้าหู้นะ นี่อร่อยกว่าอีกเพราะว่า เป็นไข่เนี่ยคุณมาดูใกล้ๆหน่อย ไข่หนาขนาดไหนเนาะหนามากเลย มีเทคนิควิธีทอดตอนต้นคลิปนะฮะ แล้วป้าติ๋มก็บอกวิธีเก็บรักษาไข่คอนโดนี่4 ฟองนะป้าติ๋มเคยทอดถึง8 ฟองอ่ะ ดีใจมากเลยที่วันนี้ครูตั๊ก ไปสนใจส้มตำไม่แย่งผม พี่โรชิมมันเนี้ย แล้วก็แถมยังจะใส่หมูสับอีกนะ หมูสับผักกาดขาว
อ่ะลองชิมเนี่ย
มันไม่เข้ากัน นี่กินส้มตำเหรอ ให้กินส้มตำ
ลองชิมดูซิว่าเป็นยังไงฝีมือ ผักกอด
แล้วก็มีผักคอส นี่จะชิมบอกเผื่อคนอยู่เมืองนอก
อ่า
อยากจะชิมนะ เดี๋ยวจะหาว่าให้เห็นส้มตำแล้วไม่ชิมให้ดู คำใหญ่ๆผักคอส นี่ตำแบบอะไรเนี่ยเขาเรียกตำอะไร
ตำซั่วไอ้ ปลาร้า
ปลาร้า ใส่ปลาร้าด้วย
อืม
ต้องฝืนกิน ใส่มีตัวมันไหม
ไม่บัวมี
ที่หลังอย่าใส่นะตัวให้แยกใส่จานมาต่างหากจะฉีกกินกินต่างหาก เข้ากันมันได้กินแกงจืดไก่นี่แต่วันนี้ไม่มีข้าวเอามีขนมจีนหน่อย
อ่ะ
อื้อ
แซ่บบ่
ชอบ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากอร่อยจนมือไม้สั่น สะดุดไปหมด ดูคุณตั๊กกินดีกว่าส้มตำ ไหนกินแบบ ที่ตามคลิปอื่นๆเขาที่เขานั่งกินเอามือจกกินอะ
เออ พอเด้อ
ได้ไหมทำได้ไหม
มันกินอย่างเงี้ยแหละ
พี่โด ติดใจ ต้มยำ ป้าติ๋ม ต้มยำป้าติ๋มไข่หมดยังเอาไข่นี้ไปใส่ให้โดโด มันหนามากเลยอ่ะเพื่อนๆครับ โดอ่ะ เอาพอใส่ในต้มยำนะ ไงครูตั๊กไปอร่อยส้มตำแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปส้มตำครูตั๊กไป ใครอยากดูครูตั๊กตำซั่วก็เดี๋ยววันหลังให้ครูตั๊กเขา ตำซั่ว กินกับอะไรล่ะให้ครูตั๊กคิดเมนูเนาะ อะไรละไม่สนใจอะไรแล้วครูตั๊กส้มตำมาแล้ว งั้นก็หวัดดี
อร่อยค่ะ FC
FC ก่อนอ่ะเดี๋ยวปิดคลิปให้กินไปให้กินให้จกมือเลยนะหลังคลิปนี่มือจกเลยนะฮะมือจกเลยอ่ะพี่โดครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทานเผ็ดนะคะ
เขาตำเผ็ดนะเขาเตรียมแก้เผ็ดเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้ว
มะละกอ
เจอกันคลิปต่อไปครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้เตือนเวลา
ไม่กินแล้วลูก
มีคลิปออกมานะครับจะได้ติดตามชมคลิปของช่องโดโด้พาเที่ยว ต้มยำก็รสจัดใช่ไหมเนี่ยพี่โดกินน้ำใหญ่เลย
ไปแล้ว
เจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทางช่อง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ค่ะ